เอ็ม เจ็ดห้า ครับ ติดตั้งที่จังหวัดสระแก้วนะครับ เรื่องเสียงหอนนี้ลูกค้าบอกได้เลยนะครับ ต้องการหอนแรงหอนเบานะครับ ก็เป็นสเปคโบเก่าญี่ปุ่นนะครับผม เกียร์ที่ไถมาคือไฮสองนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยู่ทางไกลนะครับผม มีงานจัดส่งนะครับ เป็นชุดสำเร็จติดตั้งเองได้นะครับผม ก็จะมีใส่โบจูนปั๊มให้นะครับ ตามสเต็ปครับผม ก็เป็นไฮสองนะครับ ตอบโจทย์ที่ลูกค้าต้องการนะครับผมเพราะลูกค้าต้องการแบบว่าไถผานพรวนให้มันวิ่งไฮสองได้งานก็จะออกไวนะครับ เพราะว่าเดิมๆดินแบบนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าวิ่งไฮสองก็ยังวิ่งไม่ได้เลยครับผม ได้ก็แค่ไฮหนึ่งถ้าขึ้นไฮสองปุ๊บ รถมันก็ไวเกินทีนี้ก็ผานก็ลงลึกไม่ได้นะครับ เมื่อวางลึกกำลังก็ไม่มีเมื่อยกขึ้นผานก็ลอยนะครับผม มันหยอดหลุมไม่ได้นะครับผม ก็เรื่องความแรงก็แรงกว่าเดิมอยู่แล้วนะครับผม ใครจะใช้ผานบุกก็ ก็มีเทคนิคการใช้รอบเครื่องด้วยนะครับผม เพราะว่ารถพวกนี้นะครับ ถ้าเราอัด รอบเครื่องแล้วก็เกียร์ที่สูงขึ้นนะครับ อ่า ถ้าใครขับไม่เป็นผมพูดอย่างนี้เลย มันเป็นจุดบอดของพวกรถรุ่นนี้เลย คือความร้อนนะครับ เวลาเราซื้อรถอะไรมาก็แล้วแต่เราก็ต้องจับจุดนะครับ จับจุดเทคนิคการใช้รอบการใช้เกียร์ใหม่นะครับ อ่า ผมบอกเป็นเทคนิคไว้เลยรถพวกนี้นะ ถ้าขับไม่ถูกต้องนะครับ ผมขับแล้วร้อนแน่นอนนะครับ จะรถเดิมไม่เดิมนะครับ รถไหนก็แล้วแต่รุ่น เอ็ม เหมือนกันนะครับ ถ้าขับไม่เป็นนะครับ ขับแบบให้มันหนักอยู่ตลอดนะครับ มันร้อนนะครับ นั่นคือจุดด้อยของคูโบต้า แต่ก็ต้องมาปรับที่ฝีไม้ลายมือของเราเอานะครับผม